เศรษฐีร้อยล้านมีเรือร้อยลำเรือประมงนะพ่อ สาธุ ครับท่านใดปู่ทวดนะครับบันดาลโชคพรหลวงพ่อคูณมีไหม ไม่มีหมดเหรออ้าวปัจจัยทำไมให้หลวงพ่อขาดช่วง ประวิงประสานงานปัจจัยแล้วกฐินนี่มีไหมพรหลวงพ่อคูณมีไหม สั่งอยู่แล้วจะมาเดือนไหนล่ะ ก่อนกฐินหรือเปล่า
ขออนุญาตอนุโมทนา
อ๋อ
คุณจริต
และคุณกาวาวพันห้าร้อยบาท
อาจารย์กำปั่นบ้านแท่นนักร้องเพลงศิลปินเมืองโคราชมีบุญมีวาสนาได้สร้างพระพุทธเจ้ายาวเก้าสิบเก้าเมตรและคุณกาเหว่า นามสกุล บ้านแท่นเหมือนกันนะครับ ก็ขอบารมีธรรมอันศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่โตหลวงปู่ทวดท่านปรารถนาสิ่งใด นะครับในทางมนุษย์ก็ขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จ
อันนี้สมปรารถนาครับ
เมตตาคุณนำมหังเมตตานโมเวสโตปฏิมายะอิติวาสุโขโหมิ ศิลปินแห่งชาติรออยู่ข้างหน้าหลวงปู่เมตตาให้สำเร็จสำเร็จด้วยเถิด
นาบุญกับคุณเกษีจันภูมีและครอบครัวนะคะ
ครับผม เส้นไหนครับ
ที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาสาธุบารมีหลวงปู่โตคุ้มครองให้แข็งแรง
ครับท่านชื่อ ชื่อแม่นะครับและครอบครัวได้ทุกคน
รวยๆนะคะสาธุค่ะ
คุณแม่ชื่อ
โอ้ก็ส่วนมากครูก็เขาก็นับถือปู่นั่นแหละ
ชื่อ นามสกุล จากจังหวัด
ขอบคุณครับ อาจารย์กำปั่นบ้านแท่นนำของฝากเมืองโคราชฝากสรพงษ์ แต่หลวงปู่โตเนี่ยวันกฐินที่ยี่สิบห้าสุดให้ทอดที่อื่นกันหมดยี่สิบห้า เช้าสิบโมงเช้าพระสวดเจริญพุทธมนต์บ่ายโมงทอดกฐินสี่โมงเย็นหล่อพระแม่ธรณี อ่ะ บอกเขาสิบอกเขาสิ
ขออนุโมทนาบุญกับคุณเสกสรร
อ่ะเขียนให้อาจารย์อ่ะ
และเด็กหญิงสุจรีคงวิชัยร่วมที่ดินถวายพระพุทธเจ้าหนึ่งร้อยตารางวาสาธุให้หลวงพ่อแข็งแรง
จ้ะดีแล้ว
ให้ลูกดี
อ่าแม่จินดา
รวยๆนะลูกนะสาธุ
และโสนา ครับผมนามสกุล อ้ำบำรุง
สิบพฤศจิกายนเอาซองมีในซองไหมเอามาสิ เดี๋ยวบอกเดือนได้บอก
ขออนุโมทนาบุญกับคุณสุทัศน์คงวิชัยเด็กหญิงสุจรีคงวิชัย
ยี่สิบห้าประมาณพระฉันเสร็จก็ถวายก็เลยกฐิน ยี่สิบห้าตกเย็นสี่โมงเย็นก็ได้เลิกหล่อพระแม่ธรณี
ท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้สามท่าน
นะ
เดินเข้ามายังไม่ได้รับปัจจัย อาจารย์เชิญด้านนี้ครับ
และคุณไพรคุณไพรวังสันร่วมอุทิศ
อ่าสมเกียรติเดี๋ยวให้ใครดูแลอาจารย์พาไปทานก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเนาะ จัดเด็กป้าติ๋มก็ได้ป้าจิ๋มอะจิ๋มอะจิ๋มสมเกียรติ โอ้ครูมาแกไปแกก็ชอบเลยไปอยู่ในครัว เอาเอาสร้อยให้แกอยู่กับสร้อยอะไรที่กินไม่ได้นะให้ครูมา
โทษนะกระดาษไม่มี
โล เลยเสื้อเสาห้าเดือนห้าปีห้าห้าพันปีมีครั้งเดียวนะครับเอาไปงานมงคลนะทุกเอาเสร็จพระมาแล้วจ้า
อันนี้
โอ้โหเสียดายชาตินี้มึงไม่จนหลวงพ่อคูณพอหลวงพ่อคูณมีพระยี่สิบองค์ในระดับหลวงพ่อจงเจริญรุ่งเรืองสุละ พง ทำบำรุงหนึ่งพันบาท อ่ำบำรุงนะครับมาจากจังหวัดไหนครับกรุงเทพนะครับมีกล้องไหมครับ มีกล้องไหม ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเอามีกล้องอย่าใส่กระเป๋า เด็กสมเด็จดังวัดระฆังวัดบางพุทโธโอ้โหตอนนี้ หาไม่มีแล้วไปอยู่เศรษฐีหมด
ค่ะขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับเด็กชายสรพัฒน์โยมรำร่วมบุญที่ดินถวายพระพุทธเจ้าหนึ่งร้อยตารางวาสาธุให้หนูสมองดีปัญญาดีมีแต่มิตรดีนะลูกนะโตขึ้นเป็นเด็กดีนะคะสาธุคุณพ่อคุณแม่รวยๆนะคะสาธุค่ะ
คุณแม่สมบูรณ์บัวศรีถวายหนึ่งพันบาท เบียร์ถ่ายพี่เขาหน่อยดิเสื้อสีน้ำเงินเขาจะได้มาถ่ายคู่กัน
อธิษฐานดีๆลูก
ครับพี่ไม่ถ่ายด้วยเหรอ ถ่ายก็มาที่กรรมการเขาจัดให้ รวย
ขออนุโมทนาบุญกับเด็กหญิงสิริมนสมิงสวิงรำนะคะบุญที่ดินสี่สิบตารางวาสาธุบารมีหลวง
รวยจ้า
ปู่โตคุ้มครองให้หนูสมองดีปัญญาดีมีแต่มิตรดีนะลูกนะ
สมบูรณ์โพธิถวายหนึ่งพันบาทเอาละ สมปรารถนาผู้โตพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาท่านปรารถนาอะไรในโลกนี้จงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเชิญ ทั้งหมดวิสโตเป็นไปนะเมตตาพุทธ สวยครับ ครอบครัวสีแก้วถวายสร้างพระนอนยาวเก้าสิบเก้าเมตรหนึ่งพันบาทจากนราธิวาสมากี่คนมากี่คน เอามาถ่ายรูปพร้อมกันนราธิวาสมีไม้มาแค่แค่มาหาสรพงษ์มาเล็กมาทางนี้มาทางนี้ อยู่นราธิวาส อำเภออะไร สุขิรินไกลกว่าลือสออีกนะ ติดมาเลเซียเลยแต่ว่าเขาว่าคนอีสานไปอยู่เยอะนะไปทำยา
ค่ะขออนุญาตอนุโมทนาบุญกับคุณพี่ กลองแก้วกอย่าตรังนะคะร่วมบุญที่ดินถวายพระพุทธเจ้า
สาธุนี่ดวงเศรษฐีผู้โต
หนึ่งร้อยตารางวาสาธุบารมีอันเป็นทิพย์เป็นธรรมของหลวงปู่โต
พี่เกิดที่นั่นเลยเหรอ หนึ่งสอง
ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่กล่าวนามมาแล้วแข็งแรงรวยๆทุกท่านนะคะสาธุค่ะ
คนอื่นนะเห็นไหมนี่
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิการ่วมเททองหล่อ
อ่ะมามาซ้อนๆ
แม่ธรณี
ตากล้องก็บอกสิบอกไม่เห็นก็ยืนอย่างนี้หนูไม่เห็น
นะครับแม่พระธรณี ห้าสิบหกนิ้วเวลา สิบหกจุดสามเก้าน.ณ
สวยหนึ่งสอง
อุทยานลานบุญสมเด็จจารย์โตพลังสี
กล้องไม่ดี